พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันเสาร์ที่ 15 มกราคม คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณแมรี่ฮันต์เวฟ นิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ยิ่งกว่าถ้อยคำใดๆ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 20 ข้อ 24 ถึง 29 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรม1เปโตรบทที่ 3 ข้อ 8 ในที่สุดนี้ ท่านทั้งหลายจงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เห็นอกเห็นใจกัน รักกันฉันพี่น้อง มีจิตใจอ่อนโยนและอ่อนน้อม คุณแมรี่ฮันต์เวฟเป็นพยานว่า
ขณะที่อาจารย์กำลังพูดไปเรื่อยๆ ดิฉันเห็นเพื่อนร่วมชั้นนั่งบิดตัวไปมาอยู่บนที่นั่งของเขาในช่วงพัก เขาอธิบายว่าการนั่งนิ่งๆ เพื่อฟังอาจารย์สอนเป็นเรื่องยากสำหรับฉัน ฉันชอบทำ สัมผัส ดู ดมกลิ่น และแม้แต่ชิม ฉันเป็นผู้เรียนรู้จากประสบการณ์ ขณะที่อ่านพระวจนะพระเจ้าประจำวันนี้ ดิฉันนึกถึงการสนทนานั้นและคิดว่า โทมัสต้องเป็นผู้เรียนรู้จากประสบการณ์อย่างแน่นอน แม้ว่าโดยธรรมเนียมการตีความเขาจะถูกเรียกว่า โทมัส คนช่างสงสัย ดิฉันคิดว่าบางทีโทมัสอาจประมวลผลข้อมูลได้ดีที่สุด เมื่อรับข้อมูลผ่านประสาทสัมผัสต่างๆ บางทีการบอกเล่าจากสาวกคนอื่นๆ อาจไม่ได้ใช้ประสาทสัมผัสมากพอ ที่เขาจะประมวลผลข้อมูลนั้นได้อย่างง่ายดาย โดยการได้ยิน การเห็น และการสัมผัสเท่านั้น จึงจะทำให้โทมัสยอมเชื่อเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูได้ ความลังเลใจที่จะยอมรับพระกิตติคุณ บางครั้งขัดขวางเรา ในทุกวันนี้เราอาจคิดว่าการเทศนาเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ เพราะว่าคำพูดเพียงอย่างเดียวไม่อาจเข้าถึงการรับรู้ผ่านประสบการณ์ในแบบอื่นๆ สำหรับบางคน พิธีมหาสนิทได้เติมเต็มความว่างเปล่า ผ่านการสัมผัสและรสชาติ คนอื่นๆชอบบทเทศของเด็กที่มักใช้ประสาทสัมผัสต่างๆ เมื่อเราเข้าใจคนที่ได้รับพระกิตติคุณด้วยวิธีที่แตกต่างกัน เราก็ทำหน้าที่ในพระวจนะประจำวันนี้ด้วย เราจำเป็นต้องเข้าใจในความแตกต่างที่มีท่ามกลางเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดเพื่อรับรู้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่เรียนรู้จากประสบการณ์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้เข้าใจถึงแนวทางและเฉพาะตัวของแต่ละคน ในการรับข่าวประเสริฐของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ